สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำพวงกุญแจจากเศษผ้าค่ะ
อุปกรณ์ของการทำพวงกุญแจดอกไม้จากเศษผ้านะคะ 1. เชือกเทียน 2. ด้าย 3. เข็ม 4. พวงกุญแจ 5. กรรไกร 6. เศษผ้า 7. ลูกปัดหรือกระดิ่งนะคะ 8. ชอล์กขีดผ้าค่ะ
เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะตัดผ้า5x5 แล้วก็จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากันแบบนี้ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับผ้าให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วใช้มือรีดนะคะ เราจะกลับอีกด้านหนึ่งแล้วพับเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ แล้วใช้มือรีดเหมือนเดิมค่ะ ออกมานะคะ เราจะเห็นกากบาทอยู่ที่ตรงกลาง เพื่อเป็นจุดศูนย์กลางในการใช้เข็มสอดเข้าไปตรงกลางค่ะ เราจะใช้เป็นเชือกเทียนนะคะ สอดเข้าไปแล้วก็จะมัดให้แน่นนะคะ เพื่อไม่ให้เชือกหลุดออกมานะคะ แล้วเราก็จะพับมุมเข้ามาหากันนะคะ จะทำทั้ง4มุมเลยค่ะ แล้วใช้เข็มเย็บ เพื่อให้มุมของผ้าติดกันนะคะ แต่เราจะไม่เย็บให้ทะลุออกไปอีกด้านหนึ่งของผ้านะคะ เราจะเย็บแค่ให้มุมของผ้าติดกันเฉยๆทั้ง4ด้านนะคะ เย็บออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราพับครึ่งเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วใช้เข็มเย็บตรงกลาง แล้วดึงอีกด้านหนึ่งนะคะ มาประกบกัน แล้วใช้เข็มเย็บตรงกลางเหมือนเดิมนะคะ ด้านนี้ก็เย็บเหมือนกันนะคะ เราจะได้ดอกไม้อยู่4กลีบนะคะ แล้วเราก็จะแทงเข็มเข้าไปในกลีบดอกนะคะ แล้วแทงกลับเข้ามาในกลีบดอก จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จะทำทั้ง4กลีบเลยนะคะ ทั้ง4กลีบนะคะ ออกมาก็จะได้เป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ร้อยกระดิ่งนะคะ เข้าไปเย็บติดดอกไม้นะคะ แล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการมัดปมได้นะคะ แล้วตัดได้ออกนะคะ เราจะทำทั้ง2ด้านนะคะ จะมีอยู่2ดอกในเชือก1เส้นนะคะ แล้วจะได้เป็นแบบนี้นะคะ พอเราได้ดอกไม้ที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำมาบิด แล้วก็จะนำใส่เข้าไปในพวงกุญแจทุกดอกนะคะ อยู่ตรงกลางเชือกที่เราบิดไว้นะคะ แล้วใช้เชือกอีกเส้น รัดให้แน่นนะคะ เพื่อไม่ให้ดอกไม้หลุดออกจากกันนะคะ เราก็จะตัดเชือกที่เหลือออกทิ้งนะคะ แล้วเราก็จะนำกระดุมมาร้อยติดนะคะ
สิ้นนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัด ก็ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ